สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่ตรงนะครับผมอยู่ชั้นปีที่ 2 คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ สำหรับน้องๆนะครับที่เพิ่งจะเคยเดินทางมายังมหิดลศาลายาเป็นปีแรกเนี่ยก็อาจจะกำลังสงสัยกันอยู่ว่าคณะสิ่งแวดล้อมของพวกเราเนี่ยมันอยู่ตรงจุดไหนกันแน่พี่ตรงก็เลยอยากจะมาแนะนำเส้นทางในการเดินทางมายังคณะของพวกเราจากแต่ละประตูของมหาวิทยาลัยให้น้องๆทุกคนได้ทราบกันครับ
สำหรับน้องๆที่เข้ามาทางประตู 1นะครับพี่แนะนำให้เดินตามเส้นทางดังนี้ครับผม หลังจากเข้าประตูมาแล้วนะครับให้น้องเดินตามทางมาเรื่อยๆจนสุดทางแล้วจึงเลี้ยวซ้ายเพื่อข้ามถนนไปอีกฝั่งครับ เพื่อความปลอดภัยควรข้ามถนนแค่เฉพาะจุดที่มีทางม้าลายและอย่าลืมระวังรถทั้งทางซ้ายและขวาก่อนจะเดินข้ามถนนนะครับหลังจากนั้นนะครับให้น้องๆเลี้ยวขวาแล้วเดินไปจนถึงลานสนามหญ้าหรือที่ชาวมหิดลเรียกกันว่าลานมหิดลนั่นเองครับ เมื่อเดินผ่านอาคารบรรยายรวม 2 แล้วให้เลี้ยวขวาแล้วเดินตามทางไปเรื่อยๆได้เลยครับ สำหรับน้องๆที่เข้ามาทางประตู 2 และ 3 นะครับพี่แนะนำให้เดินตามเส้นทางดังนี้ครับผมเริ่มต้นจากตึกอธิการบดีให้น้องๆเดินตาม walkway ไปทางซ้ายและเลี้ยวขวาเมื่อเดินผ่านตึก MUIC เพื่อเข้าสู่ทางฝั่งซ้ายของมหาวิทยาลัยครับ หลังจากนั้นนะครับให้น้องๆเดินตรงตามทางไปเรื่อยๆได้เลย เมื่อถึงบริเวณลานมหิดลแล้วให้เลี้ยวเข้าไปในซอยทางด้านขวาฝั่งตึก SC2 เพื่อเดินอ้อมทางด้านหลังอาคารครับ เมื่อเดินผ่านอาคารบรรยายรวม 2 แล้วให้เลี้ยวขวาแล้วเดินตามทางไปเรื่อยๆได้เลยครับ สำหรับน้องๆที่เข้ามาทางประตู 3 และ 4 นะครับพี่แนะนำให้เดินตามเส้นทางดังนี้ครับผม เริ่มต้นจากตึกอธิการบดีให้น้องๆเดินตาม walkway ไปทางขวาและเลี้ยวซ้ายเมื่อเดินผ่านตึกของคณะวิศวะเพื่อเข้าสู่ฝั่งขวาของมหาวิทยาลัยครับ หลังจากนั้นนะครับให้น้องๆเดินตรงตามทางไปเรื่อยๆได้เลยครับ ก่อนจะถึงสถาบันโภชนาการให้เลี้ยวเข้าไปในซอยทางด้านซ้ายและเมื่อเดินจนสุดทางตึกคณะสิ่งแวดล้อมจะอยู่ทางฝั่งขวามือครับผม สำหรับน้องๆที่เข้ามาทางประตู 5 นะครับ เนื่องจากช่วงนี้กำลังมีการก่อสร้างในบริเวณนี้อยู่ น้องๆสามารถเลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นได้ตามความเหมาะสมนะครับ หลังจากเข้าประตูมานะครับ ให้น้องๆเดินตามทางมาเรื่อยๆจนสุดทาง โดยสังเกตจากลานจอดรถทางฝั่งซ้ายของคณะศิลปศาสตร์ครับ เพื่อความปลอดภัยควรข้ามถนนแค่เฉพาะจุดที่มีทางม้าลาย และอย่าลืมระวังรถทั้งทางซ้ายและขวาก่อนจะเดินข้ามถนนนะครับ หลังจากเดินถึงจุดนี้นะครับ ให้เราข้ามไปยังอีกฝั่งผ่านทางม้าลายหน้าอาคารสถิติวิทยา จากนั้นแล้วเลี้ยวซ้ายตามทางไปเรื่อยๆได้เลยครับ เมื่อเดินผ่านสถาบันโภชนาการแล้วให้เลี้ยวเข้าซอยทางด้านขวาแล้วตรงต่อไปเรื่อยๆ คณะสิ่งแวดล้อมจะอยู่ทางด้านขวามือครับ
วันนี้พี่ตรงผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปครับ สวัสดีครับ